และพลิกฟื้นกลับมาด้วยพลังใจ ในทุกๆวันครับในการดำเนินชีวิต ผมเองนะครับโดยส่วนตัวผมค้นพบว่า เรามักจะมีความสุขนะส่วนใหญ่แล้วมีความสุข ส่วนใหญ่แล้วทำสิ่งต่างๆแล้วประสบความสำเร็จ มีความรื่นเริงยินดีนะครับ มีความชอบในการที่จะออกไปทำบางสิ่งบางอย่างตามที่เราต้องการ และในอีกมุมหนึ่งครับแอผมเองผมก็รู้สึกว่า เออ บางครั้งเราก็เผชิญปัญหานะเผชิญสิ่งที่เราไม่ชอบใจ สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดใจ บางครั้งอาจจะเป็นคำพูดคน บางครั้งอาจจะเป็นลักษณะของเนื้องาน บางครั้งอาจจะเป็นลักษณะของสังคมแวดล้อม บางครั้งก็เป็นธรรมชาตินะฝนตกนะ น้ำท่วมอะไรประมาณนั้น มันล้วนแต่เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า เออ อ่อนกำลังนะ อ่อนแอลง จิตใจแย่ลง มันไม่แปลกนะครับ ถ้าเกิดเราจะรู้สึกอย่างนั้น กับสิ่งที่มันเข้ามากระทบในจิตใจของเรา อันนี้โดยส่วนตัวของผมนะครับ แต่ความท้าทายมันอยู่ตรงที่ว่าเราเองนะฮะ เราจะพลิกฟื้นจากความรู้สึกที่อ่อนแอนั้นเนี่ยกลับขึ้นมาเป็นความรู้สึกที่เข้มแข็งและกระตือรือร้น ที่จะออกไปทำสิ่งต่างๆ ตามที่เราได้วางแผนไว้ สิ่งต่างๆที่เราได้ตั้งเป้าหมายไว้ เพื่อจะไปถึงจุดสำเร็จที่เราต้องการ เราต้องการการเปลี่ยนแปลงจากเนี่ยครับ ความอ่อนแอ เป็นกำลังที่เข้มแข็งอีกครั้งหนึ่ง เมื่อผมคิดถึงตอนนี้ครับ ผมก็คิดว่าในประสบการณ์ของผมเองเนี่ย ผมยอมรับในความอ่อนแอนั้นก่อน ผมว่าการที่เรายอมรับในความอ่อนแอของเราก่อนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะ ในส่วนตัวของผมเองมันเป็นเรื่องที่ควรทำด้วยซ้ำไป เมื่อเราเข้าใจในความอ่อนแอของเรา เมื่อเรารู้ว่าจุดอ่อนของเราคืออะไร เรารู้ว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในสภาพที่อ่อนแอทั้งความคิดกำลังใจ เราจะได้ค้นหาครับว่าอะไรเป็นต้นเหตุที่ทำให้เรารู้สึกว่าอ่อนแอลง อะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเราก้าวไปข้างหน้าไม่ได้ แล้วเราก็เข้าไปแก้ปัญหาตรงนั้นให้ตรงจุด และต้องการการพลิกฟื้น ทุกความอ่อนแอทุกปัญหาครับ มันมีโอกาสซ่อนอยู่ข้างในนั้น ผมเองผมคิดว่าถ้าหากว่าเราเองมองและเข้าใจได้ว่า อ๋อ เนี่ย มันเป็นความอ่อนแอนะ แล้วเราสามารถที่จะทำอีกวิธีหนึ่งคิดอีกแบบหนึ่งขึ้นมา แล้วบอกกับตัวเองได้ว่า อ๋อ ถ้าเป็นวิธีแบบนี้ เราสามารถที่จะก้าวพ้นแล้วก็มีพลังกลับมามีพลังขึ้นมาอีกได้ ผมยกตัวอย่างครับ ตอนสมัยที่ผมเรียนหนังสือนะครับ ผมก็คิดกับตัวเองว่า โอ้โห เราต้องเครียด เราต้องยากอย่างนี้ไปอีก สามสี่ ปีเลยเหรอ พอคิดอย่างนี้ครับ จิตใจมันก็แย่ลง เพราะว่าเรา เรารู้สึกแย่ แต่พอนึกได้ครับว่านี่คือความอ่อนแอของเรา เราอยากจะพลิกฟื้นเราอยากจะเปลี่ยนแปลงมัน ผมก็ตั้งคำถามกับตัวเองใหม่ครับ ตั้งคำถามตัวเองว่า เฮ้ย ชาย ทำยังไงเราจะไม่เครียดในตลอดเวลาที่เราเรียนอยู่ที่นี่ ไม่ว่าอีกกี่ปีก็ตาม ทำยังไงเราจะมีความสุขในการเรียน พอเราเปลี่ยนวิธีคิดเราเปลี่ยน mindset ตรงนี้นะครับเนี่ยกับสิ่งที่มันกระทบกับชีวิตของเราเนี่ย เราเปลี่ยนวิธีคิดขึ้นมา สมองมันส่งวิธีการขึ้นมาครับว่าเออทำยังไงเราจะมีความสุข มันจะทำยังไงที่เราจะประสบความสำเร็จได้ พลิกฟื้นจากความอ่อนแอขึ้นมาได้ ไม่เครียดได้ หรือถ้าเครียดก็มีวิธีปลดปล่อยความเครียดออกไป แล้วทำให้ตัวเองกลับมามีความสุขได้อย่างเร็วที่สุด ยอมรับครับว่าอ่อนแอ เสร็จแล้วหาว่าอะไรคือจุดที่มันเป็นปัญหาแล้วแก้มันตรงนั้น แล้วพลิกฟื้นกลับมาด้วยพลังใจด้วยการตั้งคำถามกับตัวเองใหม่ ทุกคนครับ ถ้าอยากเปลี่ยนแปลงอะไรเริ่มต้นอย่างนี้ครับ คิดเป็นก็เปลี่ยนได้ แล้วพบกันครับที่จุดสูงสุดของความสำเร็จ ผมคุณชาย พงศักดิ์สร้างถิ่น สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ และคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ แบ่งปันให้กับคนที่คุณรักครับ แชร์ออกไปนะครับ และฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปที่ผมจะทำต่อไป และแน่นอนครับ ทุกการกดที่ท่านกดให้ผม มันเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยทีเดียว ขอบคุณและสวัสดีครับ